รีวิว Power Supply หนึ่งพัน วัตต์ มาพร้อมหน้าจอ OLED แสดงสถานะ แล้ววันนี้นะคะครีมก็อยู่กับ Power Supply ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง ASUS นะคะ ในตัวนี้เลยค่ะ ROG THOR หนึ่งพัน วัตต์ Platinum ทู นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีการพัฒนามาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีคุณภาพที่พรีเมียมแล้วก็ไม่เหมือนใครค่ะ การดีไซน์ของเขานะคะจะมีความเท่ มีความดุดันค่ะ เหมาะสำหรับเกมเมอร์นะคะที่ใช้คอมพิวเตอร์ในระดับ high-end นั่นเองค่ะ เพราะเขานะคะมีฟีเจอร์ Aura Sync ค่ะ รวมไปถึงมีหน้าจอ OLED นะคะ ที่สามารถที่จะแจ้งอัตราการใช้พลังงานของคอมพิวเตอร์ตอนนั้นได้ทันทีเลยค่ะ มาพร้อมกับกำลังไฟถึง หนึ่งพัน วัตต์ด้วยกันค่ะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถนำไปเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับเซิร์ฟเวอร์ได้เช่นกันนะคะ น่าสนใจใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมๆกันเลยค่ะ เปิดกล่องมานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นนี่ก่อนเลยค่ะ นี่ถุงซิปล็อกสีขาวแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะของเขาก็จะมีพวกคู่มือนะคะมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นโค้ดส่วนลดนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อสายเพิ่มนะคะ ลดให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แถมยังมีนี่นะคะเป็นสติกเกอร์ค่ะ อาร์ โอ จี อีกด้วยค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะในถุงซิปล็อกนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์จัดเก็บสายไฟต่างๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นถุง อาร์ โอ จี นี้เลยค่ะ สายไฟทั้งหมดนะคะ ก็จะอยู่ในถุงนี้นะคะ ซึ่งเป็นสีดำทั้งหมดเลย บางเส้นเนี่ยก็ยังเป็นสายถักอีกด้วยค่ะ แถมเขานะคะยังแถมสาย สิบสอง พิน พี ซี ไอ อี นะคะ ที่รองรับกำลังไฟสูงสุดถึง หกร้อย วัตต์มาให้ด้วยค่ะสำหรับรองรับกราฟิกการ์ดนะคะ พี ซี ไอ อี Gen ห้าจุดศูนย์ ที่จะมาในอนาคตด้วยค่ะ ดีไซน์ของ Power Supply รุ่นนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเท่มากๆนะคะ สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำแทบทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ เอ ที เอ็กซ์ Full Modular นั่นเองค่ะ สายเนี่ยสามารถถอดออกได้หมดเลยนะคะ ส่วนวัสดุเนี่ยก็จะเป็นเหล็กทั้งตัวเลยค่ะ มีลายเส้นรอบๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับ ASUS Aura Sync อีกด้วยค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอ OLED นั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นโลโก้ อาร์ โอ จี ค่ะ ที่จะมีไฟ อาร์ จี บี ติดนะคะ เมื่อเราเปิดใช้งานค่ะ ซึ่งหน้าจอนะคะก็จะแจ้งค่ะว่าพลังงานของเราเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็จะปิดค่ะเมื่อเราเปิดใช้งานนั่นเองนะคะ ส่วนตรงด้านนี้ค่ะเพื่อนๆมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่ารอนั่นเองนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยแล้วก็ไม่มีใครเหมือนค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นอลูมิเนียมค่ะที่เป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ คั่นอยู่ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเห็นพัดลมด้านในได้นะคะ ส่วนตรงมุมเนี่ยก็จะมีโลโก้ อาร์ โอ จี ตัวใหญ่ๆอยู่ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆจะเห็นสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะคะ สามารถที่จะกดเปิดปิดได้ตรงนี้เลยแบบนี้ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มสำหรับพัดลมค่ะ เวลาที่เพื่อนๆกดไปนะคะ พัดลมก็ยังทำงานอยู่นะคะ แต่ว่าจะเข้าสู่โหมดเงียบนั่นเองค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะเป็นการเชื่อมต่อต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะมีตัวหนังสือบอกไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าอะไรรองรับกับอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเป็นการเชื่อมต่อไฟ อาร์ จี บี ค่ะ ให้ซิงก์กับไฟเมมบอร์ดนั่นเองค่ะ และเจ้า power supply ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาด หนึ่งพัน วัตต์นั่นเองค่ะ ที่ผ่านมาตรฐานนะคะ แปดสิบ plus Platinum ค่ะ ซึ่งเป็นมาตรฐานของ power supply นะคะ ที่เขาเนี่ยสามารถที่จะแปลงพลังงานไฟฟ้าค่ะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ power supply ตัวนี้นะคะ ก็ยังมี heat sink ด้านในค่ะ ที่ได้ออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ปั๊มโลโก้ อาร์ โอ จี อยู่ด้วยค่ะและเรื่องเสียงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นค่ะของ power supply รุ่นนี้นะคะ เพราะเขาเนี่ยมีเสียงรบกวนที่ต่ำค่ะ แล้วก็ได้รับใบ certification นะคะจาก Cybernetic Lambda A บวกบวกเลยค่ะ คือเสียงรบกวนของเขาเนี่ยจะต่ำกว่า สิบห้า เดซิเบลเลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะสามารถที่จะเปิดปิดได้ค่ะ จากสวิตช์ด้านหลังที่คิมให้ดูเมื่อสักครู่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ power supply ค่ะ ที่มาพร้อมกับดีไซน์นะคะ และคุณภาพสุดพรีเมียมค่ะ ยังมีฟีเจอร์ Aura Sync นะคะ แล้วก็หน้าจอ OLED ที่คิมบอกได้เลยนะคะ ว่าไม่มีแบรนด์ไหนทำแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะคิมว่าเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะประกอบคอมในระดับ High End นะคะ เพราะว่าประสิทธิภาพของเขาขนาดนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าที่จะลงทุนนะคะ ยิ่งถ้าใครนะใส่กับเคสที่โชว์ด้านข้างนะคะ แล้วก็เห็นด้านในอย่างชัดเจน แล้วก็เห็น power supply ตัวนี้เนี่ยคอมของเพื่อนๆนะคะ จะดูดีขึ้นอีกระดับเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจ power supply ตัวนี้ค่ะ ROG THOR หนึ่งพัน วัตต์ Platinum ทู นะคะ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้ถึง สิบ ปีเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ ไอ บี สั่งครบ สามพัน บาท เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ